ทำสังฆทานหรืออะไรก็ตามก็เป็นการทำบุญหรือว่าอาจจะไป
ค่ะ
ช่วยผ้าป่าอะไรต่างๆเนี่ยครับสร้างโรงเรียนสร้างวัดอะไรต่างๆก็ถือเป็นการทำบุญดังนั้นสามองค์ประกอบเนี่ยเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ ทีนี้
อืม
ที่บอกว่าของไม่ไม่ค่อยแท้เนี่ยก็คือว่าเราจะเน้นเฉพาะอย่างที่สามอย่างนี้เป็นต้นเน้นเฉพาะการให้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสิ่งที่ทำถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่ได้ไปคิดถึงมากนัก
อื
นะก็เน้นเรื่องการเฉพาะด้านนั่นเองก็เลยทำให้อาจจะเป็นสิ่งที่มันเน้นผิดจุดเพื่อที่จะ
ม ค่ะ
ให้มันเพี้ยนไปนิดหน่อยเราจะได้ไม่รับผิดชอบตามกฎหมายบางทีการที่เราทำสิ่งที่เป็นอาสาสมัครมากๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทำยิ่งทำมากๆเท่าไหร่เนี่ยคนอาจจะเราก็อาจจะได้ชื่อเสียงที่ดีแต่ชื่อเสียงที่ดีอันนี้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ยั่งยืนอย่างที่บอกเราต้องการความยั่งยืนความยั่งยืนก็คือเราไม่ทำผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะถ้าเรา โกงลูกค้าโกงลูกจ้างหรือว่า ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ยั่งยืนมีโอกาสถูกฟ้องได้ มีโอกาสติดคุกได้มีโอกาสเสียค่าปรับได้มีโอกาสเสียชื่อเสียงได้
ค่ะ
นะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาต้องคอยจ้างคนคอยแก้ต่างให้เราอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นี่ก็
อืม ค่ะ
อยู่อย่างไม่มีความสุขนะดังนั้นก็ถือว่าเป็น
อื ม
ซี เอส อาร์ ที่ ไม่จริงอะไรของนั้นครับ
นอกจากธุรกิจจะไม่ยั่งยืนแล้วชีวิตก็หาความสุขได้ลำบาก
ใช่ครับต้องคอยระแวงว่าเมื่อไหร่จะโดนอะไรเข้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม อาจจะโดนทั้ง hard แล้วก็ soft
โอ้
คืออาจจะผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ผิดผิดในใจด้วย
ใช่ครับ จิตสำนึกของเราอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมคะคราวนี้บทแรกภาคแรกเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะพูดถึง
ครับ
ซี เอส อาร์ ที่แท้
ครับ
ทำ ซี เอส อาร์ มีแต่ได้กับได้ตรงนี้สงสัยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
หลายๆคนบอกว่าทำ ซี เอส อาร์ รื้อใหม่ทั้งระบบเลยเวลาที่จะทำอะไรให้มันดีมันต้องมันต้องใช้ต้นทุนใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าทำธุรธุรกิจอยู่อุตสาหกรรมอยู่ต้องไปทำระบบบำบัดน้ำเสียระบบตางๆนู่นนี่เครื่องมือต้องหาซื้อมาใหม่แล้วทำ
อืม ครับครับ อืม่
ซี เอส อาร์ มีแต่ทำมีแต่ได้จริงเหรอคะอาจารย์
ครับก็คือว่าบางครั้งมันจะเกิดความคิดว่า เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
อ่า
นะดังนั้นถ้าเราทำสิ่งที่ผิดกฎหมายทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะโดนจับโดนอะไรต่างนะดังนั้นเรียกกฎหมาย
ค่ะ
ได้เล็กๆน้อยๆโกงภาษีเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วเราเสียโอกาสต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถเติบโตต่อเนื่องได้นะครับ
อืม
ทีนี้บางทีเรามองว่าการทำ ซี เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นต้นทุนเพราะว่าเราไปคิดถึงการบริจาคซึ่งมันเป็นแต่การให้แต่ถ้าเรามองในแง่ที่ว่าเออเราก็ดูแลลูกจ้างเราอย่างดี ดูแลบริษัทเราอย่างดีผู้ถือหุ้นอย่างดี ดูแลซัพพลายเออร์เราอย่างดีนะไม่ใช่จ้างซัพพลายเออร์ที่เป็นลูกท่านหลานเถิงเราเองเช่นถ้าเราเป็นสถาบันการเงินเนี่ยเราไม่ใช่ไปจ้างบริษัทขนเงินของเราเอง
อืม ค่ะ
นะหรือไม่ใช่จ้างบริษัทอะไรของเราเองเนี่ยมันก็จะเกิดการแข่งขันได้บริการที่ดีและถูกนะอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ได้สิ่งตอบแทนมาก็คือได้บริการที่ดีและก็เป็นประโยชน์ต่อบริษัทของเรา
อื
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา
ม
มองในแง่ที่ว่าเป็นการไปให้เขาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราดูเพี้ยนไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเสียแต่จริงๆถ้าเราทำดีๆเนี่ยสร้างแบรนด์ที่ดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซี เอส อาร์ ก็เป็นการสร้างแบรนด์ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือพอมีความน่าเชื่อถือในยามเศรษฐกิจตกต่ำรายอื่นก็ค้าขายไม่ค่อยออกแต่เราค้าขายได้เพราะว่าคนอื่นไม่ค่อยน่าเชื่อถือมีเราเนี่ยน่าเชื่อถือที่สุดดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
เราอาจจะได้เปรียบทางธุรกิจสามารถที่จะมีคนมาใช้บริการไม่ว่าจะ ขาขึ้นขาลงนะลุ่มลุ่มดอนดอนไงเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะอยู่อย่างสะเทินน้ำสะเทินบกได้
ค่ะ อาจารย์พูดได้แง่คิดมากๆเลยค่ะคือไม่ว่าไม่ว่าโลกภายนอกเราจะปั่นป่วนแค่ไหนแต่ถ้าเราดีของเราดีแล้วเราจริงใจมันอยู่กันยาว
ครับ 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 ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ
แล้วคนนี้ยังมีอีกหลายๆภาคนะคะแต่ถ้าสนใจภาคที่สองค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์บอกไว้ว่า ซี เอส อาร์ กับการทำนุบำรุงพนักงาน
ครับ
ตรงนี้ยังไงคะ
คืออย่างพนักงานเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรียกว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
ตั้งแต่ผู้ถือหุ้นนะแล้วก็พนักงานของเรา
อืม
ซึ่งก็อยู่ภายในองค์กรเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีภายนอกองค์กรหรือที่เกี่ยวเนื่องเราก็คือพวกที่เป็นซัพพลายเออร์สินค้าต่างๆผู้ค้าเราบางทีเราสังเกตเห็นได้ว่ากิจการใหญ่ๆเนี่ยครับฝ่ายจัดซื้อเนี่ยจะดูเหมือนเทพเจ้าเลยนะคนจะไปขายของให้เขาซัพพลายเออร์จะเอาวัตถุดิบไปขายของเขาเนี่ยต้องคอยพินอบพิเทา
เป็นคู่ค้าเรา อืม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 ใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
เส้นเขาบ้าง เพราะอย่างนี้นี่ก็แสดงว่า ไม่ได้ไม่ได้บริการและสินค้าที่ดีแน่นะเพราะเราต้องจ่ายเส้นกันอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับไอ้กลุ่มนึงก็คือกลุ่มลูกค้า
ค่ะ อืม
คนที่ซื้อสินค้าและบริการที่เราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รับผิดชอบกับเขาเนี่ยก็ไม่เป็น ซี เอส อาร์ เหมือนกันนะนอกจากลูกค้าแล้วเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมนะสังคมชุมชนโดยรอบเนี่ยอย่าว่าแต่กิจการธุรกิจเลยนะครับแม้แต่สำนักสงฆ์บางแห่งเนี่ยนะมีชื่อเสียงมากมายเนี่ยคนแถวนั้นไม่ไปทำบุญด้วยเพราะว่านิวแซนส่งเสียงดังหรืออะไรต่างๆต่อคนรอบข้างแต่คนที่อยู่ในเมืองสนใจไปเพราะชื่อเสียงเขาดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยดังนั้นถ้าเราทำโรงงานหรือบางทีทำสนามไดกอล์ฟเนี่ยครับตอนล้างลูกกอล์ฟทีนี่เสียงดังปานฟ้าผ่าใครอยู่บ้านแถวนั้นนี่ปวดหัวแต่ว่าไม่กล้าไปว่าเขาเพราะกิจการใหญ่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ขาดความรับผิดชอบต่อชุมชน
ค่ะอาจารย์ อืม อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อื
นะหรือว่าสังคมโดยรวมหรือว่าสิ่งแวดล้อมโดยรวมเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องมีความรับผิดชอบจะไปละเมิดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่ว่าพออากาศโปร่งๆก็แอบปล่อยควันพิษนะหรือว่าพอฝนตกสู้หนักๆเนี่ยก็แอบปล่อยน้ำพิษอะไรเงี้ยนะครับน้ำเสียเนี่ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าขาดความรับผิดชอบเขาจับได้แล้วก็เสียชื่อเสียง
ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเราต้องใส่ใจแม้กระทั่งฟันเฟืองเล็กๆซึ่งอยู่ในหน่วยงานของเรา
ใช่ครับ นะครับอย่างพนักงานเราเนี่ยถ้าเราทำงานเราอย่างมีความสุข
ค่ะ
ไม่ใช่แบบไปจ้างประเภทคนขี่เสือหรือว่าพวกที่แบบ
อืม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 
จะสิงกระทิงแรดมาทำงานเนี่ยครับมันก็จะทำกันแล้วมาเป็นการสร้างทุนมนุษย์
ค่ะ
ทุนมนุษย์เราก็จะเป็นได้แต่คนดีๆมาร่วมงานกัน
อืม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 
นะมันก็จะทำให้ ธุรกิจมีความมั่นคงไม่ใช่ต้องอยู่แล้วกลัวว่าจะฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน
อ่า
หรือว่าไปไต่เต้ากันอย่างแบบ แทงกันข้างหลังอะไรของนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีพนักงานที่ดีเราดูแลเขาดีเนี่ยเขาก็ไม่ไปโกง นะถ้าจ่ายเงินเดือนเขาดีจ่ายรายได้เขาดีเนี่ยเขาก็ไม่ไปโกงลูกค้าอีกทีหนึ่งหรือไม่ไปทำไม่ชอบอะไรต่างๆดังนั้นเราเห็นว่าพนักงานหรือเห็นเลขาที่นิสัยไม่ค่อยดีในองค์กรต่างๆแต่จริงๆนายไม่ค่อยดีนะถึงได้เลขาอยู่ด้วยกันได้อย่างนั้น
อืม ค่ะ อืม มันก็เป็นเอฟเฟกต์สะท้อนซึ่งกันและกันต้นน้ำปลายน้ำนะคะเหมือนอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเราเราสร้างธุรกิจที่ที่ใส่ใจทุกๆระดับเนี่ยเรากำลังจะสร้างครอบครัวสังคมของของสังคมที่สังคมที่ดีขึ้นในองค์กรได้
ใช่ครับ ทำนองนี้ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วคนนี้เรื่องการรายงานผล ซีเอสอาร์
ครับ
ทำแล้วต้องรายงานผลอีกเหรอคะ
ครับใช่ครับเราก็ต้องรายงานให้เห็นว่าเราทำยังไงบ้างไม่ใช่แบบเพศปิดทองหลังพระอย่างเดียวเนี่ยครับอย่างที่เราบอกว่า
อืม
ถ้าเราทำร้านสะดวกซื้อแบบเพศ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
ค่ะอาจารย์
เกิดมีแถวยาวคนคอยเข้าคิวซื้อแถวยาวบางทีเราเห็นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเนี่ยของบางซุปเปอร์นั้นเต็มเลยเพราะว่าคนขี้เกียจรอละทิ้งไปเลยไม่ซื้อละเสียเวลา
อืมอืมอืมอ่าใช่เคยเห็นกันค่ะ
นะบางทีก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดถ้าเกิดว่ามีคนรอคิวเกินกว่าสิบคนหรือกี่คนเนี่ยเขาจะเปิด
เปิดช่องบริการเพิ่ม
แถวใหม่เออนะ นี่ก็ต้องเขียนไว้ชัดเจนว่าเราทำแบบนี้
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้คนจะได้ดูได้ว่าเออเรายังไม่มีเรายังบริการลูกค้าไม่ได้ดีเท่าที่ควรหรือเราทำกิจการที่มีประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยเราก็รายงานให้ว่าเห็นเช่นกิจการเราเนี่ยมีรายได้ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเราไปทำธุรกิจเราไปทำการช่วยเหลือชาวบ้านหมดเป็นเงินเป็นแค่เป็นแสน
อือฮึ
โอ้โหมันก็เล็กน้อยมากอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าเรา ได้ดำเนินการเรื่องบางอย่างที่เห็นว่าเนี่ยขนาดชาวบ้านชาวช่องทั่วไปตาสิตาสาเนี่ยครับแม่ค้าทั้งหลาย บำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือส่วนรวมเนี่ยปีหนึ่งอาจจะประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของรายได้ของเขาเนี่ยนะครับเออถ้าบริษัทเราใหญ่โตเราช่วยสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหมันก็ช่วยได้เยอะแยะเนี่ยถ้าเรารายงานให้เห็นเนี่ยเรา
ค่ะ
เสียเงินไปเท่านี้เนี่ยครับเออแสดงให้เห็นว่าเราตั้งใจจริง
อื
นะไม่ใช่เพียงเงินที่ตัวเลขแค่อย่างเดียวแต่ว่าอย่างน้อย
ม ค่ะ
เราแสดงเห็นว่าเราได้ทำอะไรบ้าง นะเราเห็นว่าเราเอ่อมีได้สั่งสมชื่อเสียงอย่างไรบ้างนะแสดงคนเห็นพอคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นจริงตามนั้นก็เกิดความเชื่อถือแต่ถ้าเขาไม่เห็นว่าเราทำจริงก็อาจจะไม่เชื่อถือเรา
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะคราวนี้เกิดคำถามในใจค่ะเวลาที่ทำ ซี เอส อาร์ ไปแล้วหลายหน่วยงานทำเป็นโฆษณา
ครับ